รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โบราณโบราณ แปลว่า มีมาแล้วช้านาน เก่าก่อน เก่าแก่ ไม่ทันสมัยเก่า เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว แต่อดีตมักเป็นครู สอนให้เราได้เรียนรู้ ข้อดี ข้องาม ข้อแก้ไข ข้อปรับปรุง เพื่อปัจจุบันที่เหมาะสมดีงามยิ่งขึ้นไป เราสามารถเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาของมนุษย์ ในสมัยอดีต ได้จากโบราณสถาน โบราณวัตถุ และแหล่งโบราณคดีประเภทต่างๆ นอกจากนี้ เรายังสามารถเรียนรู้ถึงวิธีการดิ้นรนขวนขวาย และปรับตัวของมนุษย์เพื่อการอยู่รอด เพื่อการดำรงสังคม ให้คงอยู่ ดำรงชาติให้ดีงาม เป็นที่ยอมรับกันว่า โบราณสถาน โบราณวัตถุ และแหล่งโบราณคดีนั้น เปรียบเสมือนจดหมายจากกาลเวลา ที่บรรจุความรู้นานาประการอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งคนในปัจจุบัน สามารถลอกเลียนแบบวิธีการ หรือประยุกต์เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ในปัจจุบัน ด้วยเหตุนี้โบราณวัตถุโบราณสถานและแหล่งโบราณคดีจึงถูกจัดไว้เป็นทรัพยากรทางวัฒนธรรม หรือทรัพย์สินทางวัฒนธรรมหรือมรดกทางวัฒนธรรมของแต่ละชาติของโบราณที่หลงเหลืออยู่เป็นดั่งจดหมายจากกาลเวลาที่นำพาประสบการณ์ที่ผ่านมาของคนรุ่นก่อน ให้เราได้ศึกษาเรียนรู้ความเป็นไปเป็นมาของชีวิตสังคมวัฒนธรรมและสัจธรรมของโลกที่กาลเวลานั้นไม่เคยหยุดนิ่ง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เป็นธรรมชาติ ที่ความโบราณได้แสดงให้เราเห็น และในอีกไม่นาน ทุกสิ่งทุกอย่างในยุคเรา ก็จะกลายสภาพเป็นของโบราณเช่นกัน ไม่เว้นแม้แต่ตัวเรา ที่จะกลายเป็นคนโบราณในอนาคต ทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อทุกสิ่งไม่จีรังยั่งยืน สิ่งที่เราได้สร้างทำในปัจจุบัน ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี จะถูกกาลเวลากลืนกิน และเหลือซากของความดีและไม่ดี ให้ลูกหลานได้เรียนรู้กันต่อไปในอนาคต อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งมีเกิด ดับ ไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ไม่มีสิ่งใดหรือใครยืนยงตลอดกาล ทุกสิ่งคือความเปลี่ยนแปลง ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ